ในโอกาสที่ผมเป็นกรรมการของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่ที่จะช่วยกันดูแลในเรื่องของกรอบทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอามาให้ข้อคิดเห็นกับท่านคณะกรรมการบริหารหอการค้าชุดปัจจุบันได้รับทราบถึงแนวทางทิศทางการบริหารการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในระยะข้างหน้า โดยเฉพาะในระยะ 5-10 ปีข้างหน้า หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาจะได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะดำเนินการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับภาคเอกชนทุกภาคส่วน ภาคราชการทุกภาคส่วนในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยให้ไปในทิศทางที่สอดรับกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ซึ่งจะทำให้จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีความเติบโตรวดเร็วยิ่งขึ้น